ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ราชินีหมาป่าชิงสุยรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นสัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งบนพื้นดินและท้องฟ้าแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเพลิดเพลินไปกับความน่าอัศจรรย์นี้ตั้งแต่เขาอยู่ท่ามกลางอันตราย ชิงสุยก็เข้าใจว่าเหตุใดเทือกเขาผลบุพชาติจึงถือเป็นสถานที่อันตรายต่อผู้คน เขายังไม่ได้ไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของเทือกเขาเลยแต่เขากลับต้องสัมผัสเข้ากับอันตรายแล้ว เขาสูญเสียพละกำลังหลังจากที่เดินทางติดต่อกันเป็นเวลานานหลายชั่วโมงภายในเทือกเขา ชิงสุยรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันเพราะเห็นสัตว์อสูรอยู่ในบริเวณนี้มากมาย เขาสงสัยตัวเองเขาหลงทางหรือเขาเข้ามาผิดที่ อย่างไรก็ตามเขาฟื้นสติกลับมาด้วยความรวดเร็ว หลังจากเห็นความเกรี้ยวกราดของสัตว์อสูรซึ่งถือว่าเป็นลักษณะทั่วไปของสัตว์อสูรเหล่านี้ ชิงสุยรู้สึกว่าเขาจะสบายใจกว่านี้ถ้าเขาเจอฝูงหมาป่าภายหลัง อย่างไรก็ตามเขาตระหนักว่าเขายังขาดประสบการณ์ชิงสุยสังเกตดูหมาป่ารอบตัวเขาขณะที่พวกมันเดินเข้ามาหาเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กังวลมากนัก ชิงสุยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับหมาป่าที่อยู่ในแนวหน้า ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาอ่อนแอที่สุดในฝูง ส่วนใหญ่พวกมันอยู่ในระดับปราณเทวะเซียนเทียน นอกจากนี้ยังมีประมาณ 3-5 ตัวที่อยู่ระดับปราณเทวะกษัตริย์ขั้นต้น ชิงสุยกังวลเกี่ยวกับพญาอีกาทมิฬที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นบนท้องฟ้าเหนือหัวเขา มันเป็นสิ่งที่ดีที่พวกมันมีจำนวนมากกว่าฝูงหมาป่า มิฉะนั้นฝูงหมาป่าก็คงจะยิ่งอันตรายมากขึ้น แม้ว่าพญาอีกาทมิฬจะแข็งแกร่งกว่าหมาป่า แต่พวกมันก็ยังไม่กล้าที่จะบินลงมาโจมตีหมาป่าอย่างประมาท นอกจากนี้หมาป่าเป็นสัตว์ที่กระหายเลือดโดยธรรมชาติ ดังนั้นแม้ว่าจะสามารถฆ่าพวกมันได้บางส่วน แต่พวกมันกลุ่มอื่นก็จะยังพุ่งเข้าปะทะอย่างรวดเร็ว จริงๆแล้วสถานการณ์ระหว่างพญาอีกาทมิฬกับหมาป่าโดดเดี่ยวสีเงินได้มาถึงจุดที่จะเกิดสงครามขึ้นมาแล้ว ชิงสุยโชคไม่ดีที่เดินเข้าไปติดอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายระหว่างสงครามของพวกมัน หมาป่าเรียงรายไปเป็นระเบียบขณะที่เห่าหอนออกมาดังไปถึงท้องฟ้า ชิงสุยสามารถรู้สึกถึงความเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์ของราชินีหมาป่าที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังฝูงหมาป่าที่อยู่ข้างหน้าของเขา ชิงสุยจินตนาการถึงรูปลักษณ์ของราชินีหมาป่าและเสียงร้องที่แสนสง่างามของราชินีหมาป่า มันคล้ายกับผู้บัญชาการทหารหลายพันคนที่นำพาทหารเข้าสู่สนามรบ แต่ชิงสุยก็ยังไม่สบายใจเกี่ยวกับราชินีหมาป่า เขากังวลว่าราชินีหมาป่าอาจจะแข็งแกร่งกว่าพยัคฆ์วายุเนตรทองคำที่เขาเคยจัดการ เสียงเห่าหอนที่ดังสามารถทำให้หมาป่าโดดเดี่ยวสีเงิน100หรือ 1,000 ตัวอยู่ใต้บังคับบัญชา มันจะต้องเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงและพลังอำนาจเพื่อให้สามารถควบคุมจำนวนหมาป่าโดดเดี่ยวสีเงินฝูงใหญ่ขนาดนี้ได้ กลิ่นอายของจักรพรรดิเฉพาะราชันของสัตว์อสูรเท่านั้นที่จะมีมัน ราชันราชสีห์สิงห์ไม่อาจจะเทียบอะไรกับราชินีหมาป่าได้เลย เนื่องจากชิงสุยรู้สึกว่าราชินีหมาป่าที่อยู่ข้างหลังมีพลังแข็งแกร่งกว่าเหล่าฝูงหมาป่าด้านหน้ามาก ชิงสุยรู้สึกทุกข์ แต่ใส่ออกเพราะผู้บัญชาการของพันสัตว์อาจไม่เป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามราชันหรือราชินีที่สามารถบัญชาการสัตว์อสูรหลายล้านตัวได้นั้นจะมีพลังอำนาจในการกำราบผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข การกำราบคือความสามารถของผู้ปกครองสัตว์อสูรเพื่อบังคับบัญชากองทัพนับแสนล้านพันล้านหรือแม้กระทั่งสัตว์อสูรหลายพันล้านตัวเมื่อมีใช้ทักษะกับสัตว์อสูรหรือมนุษย์ภายในรัศมีหนึ่ง พวกเขาจะอ่อนแอต่อการกำราบอย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกกำราบจะสามารถหลบหนีจากการควบคุมของราชันหรือราชินีได้โดยใช้ทักษะเฉพาะผู้ที่ครอบครองกลิ่นอายจักรพรรดิ ที่ยิ่งใหญ่กว่าอาจจะสามารถหลุดพ้นออกมาได้เช่นกัน มีทักษะไม่มากนักที่สามารถต้านทานการกำราบแบบนี้ได้เนื่องจากกลิ่นอายจักรพรรดิจะกำราบผู้อื่นอย่างไม่มีผิดพลาด มันจะต้องใช้พลังงานที่บริสุทธิ์มากในโลกเพื่อต่อต้านทักษะกำราบเช่นนี้ ทักษะที่สามารถต่อต้านกลิ่นอายจักรพรรดิถือว่าไม่ค่อยพบเห็นนัก แม้ว่าผู้ปกครองสัตว์อสูรจะสามารถควบคุมสัตว์ได้นับไม่ถ้วนภายใต้กลิ่นไอจักรพรรดิแต่มันก็ไม่ใช่วิธีเดียวที่ใช้ในการควบคุมสัตว์อสูร สัตว์อสูรบางตัวเกิดมาพร้อมกับกลิ่นไอที่คล้ายกับกลิ่นไอจักรพรรดิ กลิ่นไอแบบนี้ไหลผ่านเลือดจากบรรพบุรุษของพวกมันและหลังจากนั้นก็สืบทอดกันมาจนถึงลูกหลานของพวกมันในอนาคต นอกจากนี้กลิ่นไอชนิดนี้ยังถือว่าแข็งแกร่งกว่ากลิ่นอายจักรพรรดิ ที่ได้รับในช่วงต่อๆไปกันมาจากการวิวัฒนาการ พยัคฆ์อินทนิลปีกทองคำจากมหาทวีปสัมพันธมิตร ราชันมังกรวารีอหังการจากมหาทวีปดารานพาลัย เหล่าสัตว์อสูรที่มีสายเลือดชั้นสูงทุกตัวเกิดมาพร้อมกับกลิ่นไอจักรพรรดิกลิ่นไอจักรพรรดิไม่เพียงแต่มีความสามารถในการลดความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้าม แต่ผู้ที่มีจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษ สรุปได้ว่านี่คือความสามารถที่ช่วยให้ผู้ที่มีสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกมันโดยการทำให้คู่ต่อสู้ของพวกมันอ่อนลงกลิ่นอายจักรพรรดิจะช่วยลดความแข็งแกร่งของศัตรูได้ถึง 10% และช่วยให้ผู้ใช้สามารถเพิ่มพลังได้อีก 10% พลังของกลิ่นไอจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องตลกมันจะเป็นหนึ่งในสามทักษะและเทคนิคที่ผู้ปกครองสัตว์อสูรและมนุษย์ที่ได้รับใช้เพื่อความอยู่รอดในการต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชีวิตยิ่งไปกว่านั้นผู้ปกครองสัตว์อสูร ยังมีสัตว์อสูรยืนเฝ้าอยู่ข้างๆพวกมันแม้ว่าพวกมันจะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่าแต่พวกมันก็ยังถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาฝูงสัตว์ร้ายหน้าที่ของพวกมันคือปกป้องราชันและราชินีของพวกมัน ทันใดนั้นชิงสุยก็สามารถรับรู้ถึงกลิ่นอายจักรพรรดิที่หลั่งออกมาจากราชินีหมาป่าพลังอันแข็งแกร่งพัดผ่านมาตามสายลมถึงตัวเขาชิงสุยรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปภายในตัวเขา เสียงร้องดังสนั่นและคมชัดทันใดนั้นแรงลมก็พัดกระหน่ำเข้าหาตัวเขาชิงสุยรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปภายในตัวเขาการรับรู้ภายในชิงสุยสังเกตเห็นพื้นที่สีเทาปรากฏอยู่รอบๆบริเวณจุดตันของเขา เขาไม่สามารถแยกพลังงานส่วนนั้นออกจากเขาได้ ชิงสุยกัดลิ้นด้วยความหงุดหงิดมันเป็นเสียงร้องที่น่ากลัวที่สามารถกำราบฝ่ายตรงข้ามได้แต่เขาไม่เคยคิดว่าทักษะนี้จะสามารถยับยั้งความแข็งแกร่งโดยรวมได้ถึง 20% โดยไม่ต้องเจอกับมัน ไม่เพียงแค่พละกำลังของเขาถูกยั้งแต่ความเร็วการป้องกันและความสามารถในการฟื้นตัวทั้งหมดก็ลดลง 20% ด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสามความสามารถและทักษะอันยอดเยี่ยมที่สุดในโลกของศิลปะการต่อสู้ ไม่แปลกเลยที่พญาอีกาทมิฬจะไม่กล้าโจมตีพวกมัน 20% นั้นไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลย ชิงสุยเริ่มแสดงความหลงใหลในกลิ่นอายจักรพรรดิเขาต้องการที่จะมีความสามารถที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เขาจ้องเขม่าไปที่ฝูงหมาป่าซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 30 เมตรและเริ่มใช้เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เขาปลดปล่อยกลิ่นอายอันน่าอัศจรรย์ สภาวะจิตใจสงบนิ่งดังภูผา พลังธรรมชาติ พื้นที่สีเทาที่อยู่รอบๆจุดตันเถียนเกิดประกายแสงสีทองเรืองรองในทันที เขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าพลังธรรมชาติสามารถสลายพลังงานสีเทาได้เนื่องจากพลังธรรมชาติเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดในสวรรค์และโลก 9 พสุธาเอราวัณ คชสารวิเชียรไพบูลย์พุ่งเข้าใส่ฝูงหมาป่าและเริ่มแผดเสียงใส่พวกมัน รอยแตกปรากฏขึ้นบนพื้นดินและกลายเป็นหุบเหว หินที่ด้านข้างของหุบเขาแตกออกจากการสั่นสะเทือนและตกลงไปกับพื้นดิน หมาป่าที่อ่อนแอถูกฝังไว้ใต้ก้อนหินหนักที่หล่นลงมาจากเทือกเขา มีหมาป่าจำนวนหนึ่งถูกขว้างเอาไว้ด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ของพวกมันยังอยู่ในระดับปราณเทวะเซียนเทียน ชิงสุยตบเบาๆไปบนตัวของคชสารวิเชียรไพบูลย์เพื่อส่งสัญญาณให้รีบพุ่งเข้าใส่ฝูงหมาป่าที่รวบรวมตัวกันอยู่เหนือเนินเขา ทักษะปราการจู่โจม ชิงสุยได้ใส่พลังงานจำนวนมากลงในโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์และถูกทุบมันใส่ฝูงหมาป่าที่อยู่ใกล้เนินเขา หลังจากเกิดเสียงดังกึกก้องฝูงหมาป่าต่างกระจัดกระจายอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นคายของเลือดและเสียงร้องโหยหวนอันเจ็บปวดเกิดเสียงหอน มันเป็นเสียงดังกังวานที่คุ้นเคยเสียงหอนสั่นสะท้านฝูงหมาป่าซึ่งทำให้พวกมันลุกขึ้นยืนอย่างพร้อมเพรียงในเวลาไม่กี่วินาทีหมาป่าเหล่านั้นก็รีบวิ่งเข้าหาชิงสุยด้วยดวงตาที่ไม่หวั่นเกรงใดๆทักษะเอราวัณโกรธาคชสารวิเชียรไพบูลย์ปล่อยแสงสีทองจากร่างของมันขณะที่มันพุ่งเข้าหาฝูงหมาป่าพวกมันถูกผลักกระเด็นและถูกบดเด็กขยี้โดยปราศจากความเมตตาพวกมันฉีกขาดออกเป็นชิ้นๆ ฝูงหมาป่าตัวนั้นไม่สามารถแตะต้องตัวคชสารวิเชียรไพบูลย์ตราบเท่าที่คชสารวิเชียรไพบูลย์กำลังใช้ทักษะเอราวัณโกรธาและก้าวพสุธาเอราวัณสิ่งใดหรือใครก็ตามที่ชนกระแทกกับมันก็จะต้องสิ้นชีพอย่างแน่นอน คชสารวิเชียรไพบูลย์เป็นเหมือนเสือที่เดินเข้าไปในถ้ำของแกะมันจะบดเด็กขยี้ฝูงหมาป่าตายในทันทีอย่างไรก็ตามมีหมาป่าจำนวนหนึ่งที่อยู่ในบริเวณนั้น แม้ว่ามันจะฆ่าหมาป่าจำนวนมากมายไปแต่หมาป่าตัวอื่นๆก็จะเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งของพวกพ้องที่ตายไปชิงสุยรู้สึกว่าเขาวิ่งมาไกลแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนอกจากพื้นที่เต็มไปด้วยเลือด กองทัพมดอาจจะสามารถฆ่าช้างได้ฝูงหมาป่าก็สามารถทำเช่นเดียวกันได้หมาป่าโดดเดี่ยวสีเงินจำนวนหนึ่งยืนอยู่อย่างพลุกพล่านอย่างไรก็ตามคชสารวิเชียรไพบูลย์จะฆ่าพวกมันทุกๆตัว ไม่ต้องพูดถึงราชินีหมาป่าอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของพวกมัน ฝูงพญาอีกาทมิฬห้อมล้อมท้องฟ้าเอาไว้ พวกมันพยายามที่จะคว้าโอกาสในการฆ่าฝูงหมาป่าด้านล่าง หมาป่าหันขึ้นไปบนท้องฟ้าและเริ่มหอน นักล่าอาจกลายเป็นเหยื่อได้ภายในไม่กี่วินาที ชิงสุยและคชสารวิเชียรไพบูลย์ได้ล่อฝูงหมาป่าอีกจำนวนหนึ่งไปยังทิศทางของพวกเขาหมาป่าเหล่านี้ล้อมรอบพวกเขาอย่างกล้าหาญและด้วยหมายที่จะฉีกกระชากพวกเขาออกเป็นชิ้นๆชิงสุยตื่นตระหนกกับความกระหายเลือดของพวกมันคชสารวิเชียรไพบูลย์วิ่งไปทางทิศที่มีเสียงหอนของราชินีหมาป่าชิงสุยโจมตีฝูงหมาป่าด้วยกระบี่ดารายุคคาด วัตถุประสงค์หลักของชิงสุยในเทือกเขาผลบุพชาติคือการค้นหาและรวบรวมสมบัติดังนั้นถ้าเขาสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้เขาก็จะหลีกเลี่ยงแทนที่จะเสียเวลาอันมีค่าไปชิงสุยจัดการฝูงหมาป่าข้างหน้าเขา หลังจากนั้นไม่นานพวกมันก็ตายพลังป้องกันอันน่าเกรงขามของคชสารวิเชียรไพบูลย์ทำให้สามารถจัดการหมาป่าได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแม้ว่าจะถูกแทงด้วยเขาที่แหลมคมในที่สุดชิงสุยก็สามารถมองเห็นทางแยกข้างหน้า หากไม่ได้โดนขัดขวางมากมายชิงสุยและคชสารวิเชียรไพบูลย์ก็จะวิ่งตรงไปยังทางแยกนั้นอย่างไรก็ตามในขณะที่พวกเขาเดินไปตามทางชิงสุยก็ต้องตกตะลึงมีหมาป่า5ตัวยืนอยู่ที่หุบเขาด้านหน้าชิงสุย5หมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวเขาตะลึงเมื่อเห็นหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยว5ตัวข้างหน้าเขาสิ่งที่เขาไม่ต้องการเป็นจริงขึ้นมา ชิงสุยจดจ่ออยู่กับหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวตัวตรงกลางหมาป่าตัวนี้มีสีขาวเงินแวววาวเหมือนแสงจันทร์มันดูสวยงามเหมือนผลงานศิลปะมีความหยิ่งสยโยในดวงตาสีฟ้าคู่นั้นเขายาว2 เมตรของมันเปล่งแสงระยิบระยับเหมือนแสงจันทร์มันยาว10 เมตรสูง4 เมตรร่างกายมีสัดส่วนและโครงสร้างที่ดีที่สำคัญที่สุดคือมีกลิ่นอายจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่เล็ดลอดออกมาจากหมาป่าตัวนี้ นี่คือราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวทันทีที่เขาเห็นมันเขารู้สึกหมดหนทางอย่างมากเพราะเขาไม่มีที่จะซ่อนตัวเขามองออกไปทางราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวและพวกมันอีก4ตัวข้างหน้า ทั้งสี่ดูเหมือนจะใหญ่กว่าและดูร้ายกว่าราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวพวกเขาทั้งหมดยาว12 เมตรและสูง5 เมตรอย่างไรก็ตามพวกมันต่างจากราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยว พวกมันขาดกลิ่นไอจักรพรรดิภายในร่างกายของมันผิวของพวกมันไม่มีได้เงางามเหมือนของราชินีและพวกมันก็ไม่มีท่าทางอันสง่างามและความสามารถพิเศษเช่นกันเสียงเห่าหอน ราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวเงยศีรษะขึ้นและปล่อยเสียงแหลมคมการแสดงออกของชิงสุยเปลี่ยนไปเขารีบเปิดใช้พลังธรรมชาติในระดับสูงสุดเพื่อถ่วงดุลพลังกลิ่นอายจักรพรรดิของราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยว ในเวลาเดียวกันสี่หมาป่าขนาดใหญ่ก็วิ่งเข้าหาชิงสุยด้วยความเร็วที่น่าตกใจทักษะคนช้างรวมเป็นหนึ่งทักษะปราการจู่โจมชุดเกราะสัตดารา คชสารวิเชียรไพบูลย์อยู่ภายใต้พลังของชิงสุยและพุ่งเข้าใส่สี่หมาป่าที่วิ่งเข้าหาเขา ภายใต้ผลของทักษะคนช้างรวมเป็นหนึ่งชิงสุยได้รับการป้องกันอันทรงพลังพร้อมกับความแข็งแกร่งที่เทียบเท่ากับระดับ9อาณาจักรและก่อนหน้านี้เขาใช้ชุดเกราะสตดาราด้วยชิงสุยสามารถจัดการหนึ่งในพวกมัน แต่ในทางกลับกันเขาก็ถูกตัวที่เหลือจู่โจมโชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงเนื่องจากพลังป้องกันที่แข็งแกร่งของเขาดูเหมือนว่าหมาป่าทั้งสี่นี้มีรูปแบบการโจมตีที่คล้ายกับสามอสูรแห่งหอคอยกระบี่ พวกมันทักษะในการโจมตีร่วมกันชิงสุยถอยหลังไปอย่างรวดเร็วและสร้างระยะห่างระหว่างเขากับหมาป่าที่เหลือเขาเหลือบไปทางหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวตัวหนึ่งที่อัดกระเด็นไปอีกด้าน มันถูกจัดการด้วยพลังของทักษะประการจู่โจมระดับ9อาณาจักรความแข็งแกร่งของราชสีห์สิงห์ไม่สามารถเทียบได้กับความแข็งแกร่งของหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวที่คอยปกป้องราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวตอนนี้ ถ้าเขาไม่ได้เรียนรู้ทักษะคนช้างรวมเป็นหนึ่งมาก่อนหน้านี้เขาอาจจะถูกจัดการในเวลาไม่กี่นาทีแม้กระนั้นก็ตามเขาก็ยังคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการจัดการกับหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยว เนื่องจากการปรากฏตัวของราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวหมาป่ามีไหวพริบที่ดีโดยธรรมชาติชิงสุยกังวลว่าราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวจะพยายามโจมตีเขาตระหนักและระมัดระวังถึงสถานการณ์นี้ การคิดถึงเรื่องนี้ทำให้เขาหวาดระแวงเขารู้สึกว่ามีเหงื่อไหลอาบลงบนหลัง ทันใดนั้นพญาอีกาทมิฬก็ได้บินมาทางเขาในขณะนี้ราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวเคลื่อนไหวแล้วราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวเผยร่างสีขาวดั่งหยกราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวกระโจนขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เสียงร้องไห้แห่งความเจ็บปวดดังขึ้นเมื่อราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวกลับลงมาสู่พื้นดินก็มีร่างของพญาอีกาทมิฬร่วงลงมากระแทกพื้นจากฟากฟ้าพญาอีกาทมิฬยังคงเคลื่อนไหวหลังจากที่มันกระแทกเข้ากับพื้นอย่างแรง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ